เบื้องหลังของ เบื้องหลังของช่องพ่อใหญ่ขุมทรัพย์นะครับผม นี่นะครับผม พ่อใหญ่ขุมทรัพย์ก็มีคอนเทนต์นะครับผมว่าจะให้ช้างงาโดดใส่ ตาชนนะครับผมอาจจะ อ้าวคือยังสั่นโอ้โชว์งาครับผม ผมก็นึกว่าช้างโดนะครับผมโอ้โห ขนาดควานอยู่นี่นะครับผมดูชม เราชมเบื้องหลังนะครับผม ดูนะครับผม โอ้ไม่ธรรมดานะครับผมพ่อใหญ่ขุมทรัพย์เนี่ย ไม่ใช่โดดใส่แต่นี่นะครับช้างงาแกก็โดดใส่นะครับนุ่น ก็ธรรมดานะครับผมช้างตกมันเนาะอาการก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าไม่ใช่ควานแต่ถ้าแต่ควานเนี่ยเข้าใกล้ได้สบายนะครับผมควานเนี่ย เพราะควานวีระควานกี้นะครับผมเข้าได้สบายนะครับผม นี่นะครับผมเบื้องหลัง เบื้องหลังของช่องพ่อใหญ่ขุมทรัพย์นะครับผมโอ้สุดยอดมากครับผม อ่า ถ้าเป็นควานเข้าไปเนี่ยเข้าได้ถึงตัวเลยนะครับผมเข้าได้ถึงตัวเลย นี่นะครับผมพ่อควานก็กำลังถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ชมกันนะครับผม ก็เข้าไปติดตามนะครับผมช่องพ่อใหญ่ขุมทรัพย์นะครับผม ตอนนี้ซับก็หกร้อยเจ็ดร้อยนะครับผมฝากแม่ๆด้วยนะครับผม นี่นะครับผมเป็นเบื้องหลังของ ช่องพ่อใหญ่ขุมทรัพย์นะครับผม นี่ก็จะให้หญ้านะครับผมให้หญ้า ให้หญ้าให้หญ้าช่วงเย็นเลยใช่ไหมครับพ่อควานนี่ โอ้สองทุ่มให้อีกรอบนะครับเพราะว่า ช้างตกมันนี่ถ้าเรา ให้อดอาหารนี่แกจะอั้นนะครับผม ออกไม่สุด ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อควานนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือเราให้กินเต็มที่นะครับผมถึงจะตกมันพ่อควานบอกว่าให้กินเต็มที่นะครับผมเพราะว่าหญ้าเยอะ แกมีแปลงหญ้าเยอะนะครับผม แกก็ไปตัดหญ้าจนมาผอมหมดแล้วครับผมนี่อยู่คนเดียวเลี้ยงสามเชือกดูครับผมผอมหมดแล้วพ่อใหญ่ของเรา ดูนะครับว่าพ่อควานไม่อยู่เราช้างเขาจะมาหาเราไหมนะครับผม นี่นะครับผมยืนกินหญ้าอย่างสบายใจเลยนะครับผม ดูนะครับผมเวลาที่ควานไม่อยู่หันหน้ามาหาเราเลยนะครับผม นี่ก็โยนสับปะรดให้นะครับผม อ่ากิน เฝ้ากินเฝ้าย้อย อ่ะผม นี่นะครับผม สูงยาวใหญ่ครับผมเป็นช้างงาแปลกอีกหนึ่งเชือกนะครับเนาะ พ่อควานแกบอกว่า ตอนที่ลากไม้นะครับผมมีพวกขโมย มาแอบตัดงานะครับผมทำให้ตัดโดนเนื้อแล้วทำให้งาเน่านะครับผมข้างหนึ่งเน่าข้างหนึ่งแตกนะครับผม ตอนนี้ก็ข้างหนึ่งก็โผล่มาแล้วนะครับผม แต่ก่อนเขาเรียกงาเดียวงาเดียวครับทุกวันนี้ก็เรียกงาคู่แล้วครับเพราะว่า ข้างหนึ่งก็โผล่มาอีกแล้วข้างหนึ่งก็ยาวแล้วนะครับเป็นช้าง ช้างงาที่แปลกนะครับผม ช้างงา จะไม่ ไปหน้านะครับผมงากลับหลังนะครับนะ พ่อใหญ่ขุมทรัพย์เนี่ยทำงานเนี่ยโอ้สุดยอดครับผมทำงาน อยู่ด้วยกันเนี่ยเดินไม่ทันแกขายาวครับจ้วงเอาจ้วงเอา เวลาแขกเยอะๆเนี่ยพ่อใหญ่ขุมทรัพย์นี่เต็งหนึ่งเลยครับผมเดินเร็วมาก ทำงานดีครับนิสัยดีนะครับผม แต่ก่อนก็อยู่ด้วยกันก็ ทัวร์แขกนี่ไม่มีปัญหานะครับเดิน ทัวร์แขกเร็วมากครับผมเดิน นี่พ่อควานไม่อยู่ครับผม สับปะรดจะมาหาเราหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับผมอาการตกมันนะครับผม ก็ไม่มีเกยนะครับผมเพราะว่า ช้างตกมันก็ต้องปลูกในที่โล่งนะครับผมให้ ให้ขับถ่ายน้ำมันกินหญ้ากินอะไรแล้วก็ให้กินเต็มที่ครับผมเพราะว่า ช้างตกมันถ้ากินไม่เต็มที่จะออกไม่สุดแล้วก็จะเป็นอันตรายนะครับผม ก็ ฝากแม่ๆนะครับผมเข้ามากดติดตาม ช่อง ฝากกดติดตามช่องพ่อใหญ่ขุมทรัพย์ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องขนุนแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ